นีโอจึงตัดสินใจจะเข้าไปในเมทริกซ์เพื่อที่จะเข้าไปช่วยมอร์เฟียสแต่ที่นั่นเป็นเหมือนกองบัญชาการใหญ่ของพวกสายลับทั้งสามนีโอบอกว่าผมมั่นใจว่าผมจะต้องช่วยเขาออกมาให้ได้แต่นีโอก็ยังไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองคือผู้ปลดปล่อย ทรินิตี้จึงถาจึงตามเข้าไปด้วยเมื่อนีโอเข้าไปในเมทริกซ์จึงบอกแฮงค์ว่าขอปืนปืนเยอะๆเลย ในตอนที่หนึ่งผมได้บอกออกไปแล้วว่ามอร์เฟียสคือความศรัทธาของนีโอการที่นีโอไปช่วยมอร์เฟียสหมายถึงนีโอไม่ได้ละความทิ้งนีโอไม่ได้ละทิ้งความศรัทธานั่นเอง สายลับสมิธได้ถอดเครื่องสื่อสารที่หูออกแล้วพูดกับมอร์เฟียสว่าฉันเกลียดที่นี่สวนสัตว์นี้เรือนจำนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันเกลียดกลิ่นแกฉันเหม็นสาบแกมันน่าขยะแขยงนักฉันต้องออกไปจากที่นี่เพื่อไปมีเสรีภาพและจิตของแกคือกุญแจสำคัญ พอไซออนถูกทำลายลงฉันจะไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไปเข้าใจไหม หมายถึงพวกมารก็มีกฎเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจสายลับสมิธนั้นเกลียดมนุษย์มาก จะต้องมาตามจับตามฆ่าพวกมนุษย์ที่อ่อนแอจึงอยากที่จะอยู่เหนือทุกสิ่งเป็นอิสระมีเสรีภาพเหมือนกันพวกมันก็มีดวงจิตเหมือนกันนะครับ นีโอและทรินิตี้จึงบุกเข้าไปยังตึกของสายลับและในตอนนี้นีโอก็ได้ใส่แว่นตาสีดำแล้วเพราะเขามีความศรัทธานั่นเองในฉากนี้สู้กันดุเดือดมากเมื่อทหารถูกยิงตายแล้วศพก็จะหายไปจากเมทริกซ์ทันทีไม่ต้องเอาไปทำพิธีเผาเลย ก่อนที่นีโอและทรินิตี้จะยิงสายลิฟต์ ให้ทั้งคู่ถูกดึงขึ้นไปนีโอได้พูดว่ามันไม่มีช้อน คือในตอนที่สู้กับทหารมากมายที่ชั้นล่างเนี่ยนีโอรู้สึกแบบสบายๆ ไม่ได้ลำบากเลย ต่อให้มากันมากกว่านี้ก็สู้ได้สบายนีโอจึงคิดว่าหากจะต้องได้เจอกับสายลับก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้ดีแค่ไหน จึงนึกถึงเรื่องของการงอช้อนของเด็กผู้หญิง คือการตามจิตให้ทันนั่นเอง สายลับคนหนึ่งได้โผล่ออกมาสู้กับนีโอนีโอกระหน่ำยิงกระสุนใส่สายลับคนนี้แต่ก็ไม่โดนเลยสักนัดจนกระสุนหมด สายลับจึงชักปืนยิงใส่นีโอนีโอได้พูดว่าทรินิตี้ช่วยด้วย แล้วนีโอก็โชว์การหลบกระสุนปืนแต่ก็พลาดโดนไปสองนัด การที่นีโอเรียกให้ทรินิตี้ช่วยคือคนเราเมื่อถึงทางตันแล้วก็จะอุทานออกมาประมาณว่าใครก็ได้ช่วยฉันที แต่ตรงจุดนั้นแหละคือการข้ามผ่านพ้น limit ของตัวเอง การที่นีโอหลบกระสุนปืนหมายถึงสายลับนั้นคือกิเลสกิเลสได้ยิงกระสุนออกมา กระสุนปืนนั้นคือความคิดของกิเลสเช่น อย่างในตอนที่นีโอเห็นสาวสวยชุดแดง คือตากระทบรูปก็เหมือนได้เจอกับสายลับที่อยู่ตรงหน้าแต่เมื่อนีโอคิดว่าสาวชุดแดงสวยเมื่อไหร่นั่นคือกระสุนปืนได้ยิงทะลุผ่านนีโอไปแล้ว การหลบกระสุนปืนก็คือการหลบความคิดความคิดความคิดเปรียบดังกระสุนปืนซึ่งเร็วมากไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า กระสุนปืนคือความคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นจะหลีกเลี่ยงได้โดยการเปลี่ยนความความคิดให้เป็นอย่างอื่นเช่น การหันหน้าหนีหรือการกระพริบตาเพื่อหลบความคิดนั้น แต่นีโอก็ยังหลบความคิดได้ไม่ทันทั้งหมดจึงโดนไปสองนัด เมื่อนีโอหมดหนทางที่จะเอาชนะสายลับแล้วทรินิตี้ก็ได้เข้ามาช่วย คนเราเมื่อลำบากจนถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้ว ไม่มีทางออกแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นผลบุญที่เราได้เคยทำมาจะมาช่วยเราไว้ ทรินิตี้ขับฮอให้นีโอยิงปืนกล เพื่อช่วยมอร์เฟียสและสามารถพามอร์เฟียสหนีออกมาได้ การทำนายของเทพพยากรณ์ที่เคยบอกว่าไม่นีโอก็มอร์เฟียสจะต้องมีใครคนหนึ่งต้องตาย การทำนายทายทักไม่ว่าจะเป็นเทพชั้นสูง เป็นพรหมชั้นสูง หรือแม้แต่จะเป็นพระอรหันต์ก็ไม่มีใครสามารถทำนายอนาคตได้ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกับพระพุทธเจ้า บัดนี้พวกสายลับได้ค้นหาที่อยู่ยานของมอร์เฟียสเจอแล้ว จึงสั่งให้เซนติเนลเข้าไปทำลายเป้าหมายทันที มอร์เฟียสและทรินิตี้ได้ถูกส่งออกไปจากเมทริกซ์พอทรินิตี้ออกไปแล้ว สายลับสมิธได้ยิงทำลายโทรศัพท์ที่นีโอจะกลับออกไปจากเมทริกซ์ ที่ผ่านมาไม่ว่าใครได้เจอกับสายลับ จะต้องรีบวิ่งเผ่นป่าราบในทันทีนีโอหันไปมองที่บันได แล้วเขาก็ได้หันกลับมาประจันหน้ากับสายลับสมิธเพราะนีโอเชื่อว่าในตอนนี้เขาจะต้องเอาชนะสายลับได้